เย้
เย้ เย้ เย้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 
สวัสดีค่ะทุกคน
ว้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเออฉันเปิดเสียงหรือยังวะเนี่ย
น่าน่าน่าจะ
<chuckles> อุ๊ย อุ๊ยตายแล้ว
บางทีก็แบบเออเปิดเปิดเสียงหรือยังนะเดี๋ยวก่อนนะเสียงเสียงแขกรับเชิญออกไหมฮะ เดวใบระเบิดไมระเบิดมากนะฮะมีคนบอก
อ่ะจริงเหรอ ไม่จริงนะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงสำหรับโปกูแล้วเสียงรุนๆคือเสียงที่ดีที่สุดเสมอนะฮะ
ว้าวว้าวพี่ไม้หนูชนะ
ว่ามันไม่มี
พี่ไม้ได้ยินไหมหนูชนะ
จะเปิดนะฮะ
อะไร
เขาบอกว่าเสียงหนูดีที่สุดนะ
นะฮะไม่เป็นไรนะฮะชัดเจน
หนูชนะ
เกี่ยวอะไร
ดีนะฮะถูกต้องนะฮะเลิศมากนะฮะสวัสดีทุกๆคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจันลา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 ร้อนกี่โมงไม่รู้นอนไม่หลับ คืนที่คืนที่เท่าไหร่วะไม่เคยจำเลย
หนึ่งร้อยสิบหก
หนึ่งร้อยสิบหกค่ะ
เย้
เย้ เย้
โอ้
เย้
ย
เย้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 
อ่ะเดี๋ยวให้สาวๆแนะนำตัวดีกว่าเผื่อว่าใครยังไม่รู้จักถ้าเกิดว่ายังไม่รู้จักก็รู้จักสนะไอ้หนุ่มมา ได้เลยฮะใครจะแนะนำตัวก่อนดีคะคนสวย
พี่ก่อนเลย
เอาคนที่เตี้ยที่สุดก่อนเลยก็ได้ค่ะ
เอาพี่ก่อนเลย เอาคนที่แก่ก่อนเลย
แรงมาก
โอ้โห โอ้โห
เขาเอาคืนว่ะ
เอาคนที
เอาคนที่แก่เป็นอันดับสองของรุ่นก่อนเลย
่ เป็นเด็กที่ บอกว่าว้ายตายแล้ว พี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บโฮคุพี่จุ๊บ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 พี่โฮคุค่ะหนูเป็นน้องหมาเบ๊กเบ๊กเบ๊กเป็นน้องหมาของพี่โฮคุค่ะคนนั้นนะคะ
มัวอย่าโม้ เอาคนที่เห่าแฮ่แฮ่แฮ่กับไม่ต้องพูดเลย
แกนั่นแหละเห่า
พี่ก็เห่าทำทรงพี่โฮคุบอกชอบหมาหน่อยเดียวเห่าไม่หยุดเลย
พี่ไม่ได้เห่าพี่ไม่เคยเห่าพี่ร้องเมียวเป็นเด็กดีของคุณโฮคุเท่านั้นน่ะ
หมูจัด เอาพี่ก่อนเลย
ชอบชอบ
ค่ะค่ะค่ะพี่ก่อนก็ได้ในฐานะที่เป็นพี่สาวคนสวยนะคะก็สวัสดีทุกคนนะคะ
ฮ่า
ไมอา มิวแทนคนสวยที่จะมาจากบ้านพิซซ่าเอ็นค่ะ
เย้
เย้
นะฮะนะฮะแล้วก็
ว้า
อีกสาวหนึ่งของเรา ที่ตัวเล็กน่ารัก
ด้วยนามผู้อยู่เหนือกาลเวลา เออไม่ไม่ไม่แล้วครับ
ชอบจัง
ไม่แล้วครับเราเล่นครับ
ลุนลุน
ไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนะฮะกลับมาแบบเตี้ยลงกว่าเดิมด้วยขึ้นมาขึ้นมาดีนะโอเค <laughs> อย่าอย่าเราเป็นคนตัวเล็กไงเราไม่ได้เตี้ยซะหน่อยเราตัวเล็กเฉยๆใช่ตัวเล็กก็น่ารักดีออกเขา
เออ จริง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 ก็ไม่ได้ตัวเล็ก
อือฮึ
คูสูงร้อยเจ็ดสิบสี่เขาคูไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองน่ารักเลย
หนูชอบสาวคนสวยหนูชอบพี่สาวคนสวยที่ตัวสูงน่ารักมากครับ
อือฮึ
ไม่ไม่รวมไม่รวมคนที่
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ
ไม่รวมแล้วกันครับ
ยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยค่ะ
ไม่ไม่ก็
ไม่รวมแล้วกันนะครับ
ไม่ไม่ก็ก็สวยแล้วก็สูงกว่าด้วยนะ
อุ๊ย เป็นยังไงล่ะคะ
เออ
ไม่เขาเขาชมฉันเขาชมฉัน เขาชมฉัน
อ่าไม่ได้แนะนำตัวแล้ววันนี้อ่า อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ ขอแขกขอแขก ด้วยนะผมพูดอยู่ในการเวลาข้าขอเป็นชาวพระเจ้าจงปังเดบิรุนมาแล้วครับผมอ่า
ชอบมากเลยอ่ะ
เดบิรุนครับ เบียวไหมคะเบียวไหมคะเบียวไหมคะ
ชอบมากเลยอ่ะ
อะไรอะไร
ท่าก็เบียวเนาะ
สุดยอดเลยอ่ะโอ้โหแบบ
ใช่ไหมคะคำพูดก็เบียวเนาะ
อย่า
รู้สึก
เนาะ
เพี้ยน
มหัศจรรย์
ใช่ไหมคะ
จริง
อืม
สุดยอดเลย
อะไร
เนาะ
อะไรอย่าไปชวนพี่โฮคูพูดจา
อะไร
ไม่เป็นภาษา
คนเขาก็จะงุงงิงกันสองคนเราอะเกี่ยวอะไร
ไอ้จุงยิงอะไรก่อนโอ้โห
มันเหมือนสภาพนั้นอีกแล้วอะเหมือนแบบพาพาพาแฟนมาเที่ยวแล้วเอาแม่บอกว่าเอาน้องไปด้วยอะ
<laughs>
<laughs>
ไม่รู้ทำไมแต่คิดภาพออก
<laughs> เออดูแลน้องดูแลน้อง
เออ โอเค มาก็ วันนี้เดี๋ยวเป็นไงบ้างฮะสองสาวนี่นี่เคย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  collab เอ่อ เคย collab นอกบ้านมาก่อนโอ้โหอย่าไป ก่อน
ไม่เคย
จริงเหรอไม่เคยนี่คือครั้งแรกเหรอ
ถ้าเป็นแบบว่าใช่ถ้าเป็น stream แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ไม่เคยเลยครับผม
ใช่ นี่คือบ้านแรกที่แรกที่เราได้มาหา
พวกพี่เป็นบ้านแรกของหนูขอบคุณที่ชวนมานะครับดีใจมากเลย
โอ้โห
เออเอออย่าร้องอย่าร้อง
เป็น คนแรกของทั้งสองคนละเนี่ยโอ้ย
Emotional damage.
ตายแล้วพูดอะไรเหรอเนี่ยวะ
พี่เป็นไรดอกบ้านของหนู
เอ่อ โอ้ อืมขอบคุณนะครับที่ให้โฮคุเป็นคนแรกของทั้งคู่เลย
อุ๊ย
เอ้ย
ถ้าเป็นคุณโฮคูแล้วก็กี่ครั้งก็ยอมค่ะ
ว้า
เฮ้ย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 
บอกมาคืนนี้เอ้าอย่า
เอ๊ะ
อย่า อย่า
หมายถึงไลฟ์ไลฟ์ไงไลฟ์ไลฟ์
ไลฟ์ไง
อ่า
ไลฟ์ไลฟ์กี่ครั้งก็โอเคแล้วเวลาเราไลฟ์เราไลฟ์ตอนกลางคืนถูกไหม
เออ
อ่า
เออก็แบบ
อ่
เออ
ไลฟ์ตอนกลางคืนนะอยากได้กี่ครั้ง
า
เรื่องเรื่องปกติเราคุยอย่างนี้เป็นเรื่องปกตินะคะระหว่างระหว่าง
ใช่
อ่
VTuber อะไรอย่างงี้ใช่
ใช่
า
อืมอืม
ใช่ อืมแล้วก็จะถามว่าเอ้ยคืนนี้กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือจะไลฟ์กี่
ฮะ
ถูกต้อง
ครั้ง อ่าใช่ไหมเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติใช่ครับ
ใช่ เราคิดอะไรอ่ะอย่าไปบอกแม่นะ
เปล่า
อ้าวมีคนคิดไม่เหมือนเราเหรอ
<chuckles> มีคนคิดไม่เหมือนเรา
อ้าว
ไม่ปกติหนูอะคิดดีทำดีตลอดแต่พี่ไม้ชอบพูดจาสุ่มเสี่ยงอ่ะ
อ้าวคือถ้าพูดกับพี่อย่างนี้คือแปลว่าว่าคุณโฮคุด้วยนะเพราะเมื่อกี้เราคุยภาษาเดียวกันเลยนะ
เอ้ย
เอายังไง
เออหนูหนูผิดเองครับหนูเป็นหนูเอง
ตามนั้น
<laughs>
เออหนูกะแต่งแบบชุดหลอนๆมาแล้วเนี่ยแต่แบบว่าดูแบบทรงแล้วไม่น่าหลอน
โอ้ย โอ้ย ยังโหไม่มีทางอย่างไม่ๆกับลุนๆนะแต่งอะไรมาก็น่ารักอยู่ดีอ่ะ
ว้า
โอ
ยปั๊ดเอาเอาเท่าไหร่คะ
้
เฮ้ยยังยังยัง
เออ
อ๋อ
ซะแล้ว
ไม่หมายถึงโอ้ย คนเรามันก็ต้องมีมีเอาแบบเอาจุ๊บเท่าไหร่อุ้ยไม่ได้จุ๊บไม่ได้เดี๋ยวติด
น่ากลัว
อืม
ไข้อ่ะ
มาก
อ่ะ
มาเล่าเล่าเรื่องผีโอ้ย มันได้อ่ะมันได้อ่ะพี่โอคุอยู่หนูพี่โอคุอยู่ตรงกลางได้ไหมอ่ะพี่โอคุอยู่ตรงกลางได้ไหมอ่ะหนูไม่ยอม
ก็แกเป็นน้องฉันแม่บอกให้พาแกมาด้วยแกก็ต้องอยู่ข้างฉัน
ไม่เอา หนูจะอยู่ตรงกลาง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 
แฟนฉันก็ต้องอยู่ข้างฉันถูกแล้วแกอยู่ข้างฉัน แกไม่ต้องพูด
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคอ่ะดิอยู่ตรงนี้ดิ
เออ
พี่โอคุอยู่ตรงกลางเร็วพี่โอคุอยู่ตรงกลางเร็ว
ดูเด็กดื้อเอาแต่ใจ อ่ะ โอ้
เย่ เย่ เย่หนูจะไม่ยอมให้พี่ได้มีความรักดีๆไม่ต้องห่วงนะพี่แม่ฝากหนูมาดูแลพี่
ไหวมาก โอ้ อยากลูกคนเดียวอ่ะช่วยด้วยอยากลูกคนเดียว
แล้วแล้วแล้วไม่มาล่ะกินอะไรมา
กินโอ้ยช่วงนี้เมนูมันไม่ผลอะไรกับข้าวต้มหรอกครับชีวิตผม
อ๋อจริงเนาะโอ้โหเข้าใจ
อืม
ไม่เป็นไรนะ
น่าสงสารจริงๆ
แบบแบบว่าจริงๆแล้วข้าวต้มมันจืดมากสนใจมาเป็นรสชาติของชีวิตด้วยกันไหมคะ
อ้า อ้าอ้าจีบไปแล้ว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 
เป็นอะไรตัวอะไรกัดเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเฮ้ยเป็นอะไร
อ้าว อ้าวอ้าวมดกัดอ้าวอ้าวมดกัดอ้าวมดกัดอ้าวอ้าวอ้าว
มดกัดแค่นี้ทำมาเป็นเจ็บปะโถ
เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยพี่โอ
อ่อนแอเหมือนพวกมนุษย์ไม่มีผิด
ก่อนเลยแล้ว
โอ้โหชอบ reaction ของรุนรุนที่สุด
<laughs>
ที่ฝากน้องใกล้ฉัน โอ้โหแบบว่ามีความสุขมากเลยอ่ะ <coughs> นานๆทีมันจะมี จะมีอะไรอย่างนี้ให้ดู
มวยอันนี้สนามมวย
ชอบอ่ะ
ยกที่หนึ่งเป้ง
เฮ้ยแต่เป็นจะเป็นสนามมวยก็เป็นมวยที่แบบว่าเป็นนวมแห่งความรักไงใช่ไหม
ก็ไม่นะคะก็ไม่ได้รักนะ
ไม่ไม่นานนะ
<laughs>
ขอบคุณสำหรับเอ่อพี่ สามสิบบาทจากพี่ อะไรวะอ่านไม่ออก โห
พี่พี่โตค่ะพี่โต
พี่โต้นะฮะ
ใช่ใช่
ขอบคุณสำหรับขอบคุณสำหรับสามสิบบาทนะฮะฝากเลี้ยงน้องเดลด้วยนะครับ เอ้ยเขาดูแลตัวเองได้
จริงจริงจริง
ฝากเลี้ยงทำไมเขาเป็นตำรวจแห่งจักรวาลเลยนะ
จริงจริงจริงที่พี่พูดมามีเหตุผล
เขา ยศถาบรรดาศักดิ์สูงกว่าโฮคุอีก
อืม ก็นี่นะคะคือผลของการที่ให้เลี้ยงดูตัวเองนะคะ นี่นะคะ
หนูถึงหนูจะไม่สูงก็ไม่สูงอายุละกันอ่า
ก็เติบโตมาอย่างดีไง พี่ยังไม่ได้พูดเลยว่าเป็นเกี่ยวกับส่วนสูง
อ๋อ ก็ไม่ได้ว่าพี่ป้าอาจจะว่าพี่แอชชี่ก็ได
พี่ยังไม่ได้พูดสักคำ นี่คือผล
้อ่ะ
พี่กำลังจะชมว่านี่คือผลของการดูแลตัวเอง ทำให้น้องดูแลตัวเองได้
อ๋อ
เป็นอย่างดี โตมาเป็นเด็กดี แล้วมาเล่นเรื่องความแก่ทำไมวะ
แล้วแหละ อาจจะว่าพี่แอชชี่ก็ได้พูดลอยๆเฉยๆไปไม่ได้พูดถึงใครเลยอยากจะรับก็รับใครจะรับก็รับ
อ๋อ
อ๋อ อุ๊ย คุณโฮคุอายุอายุเท่าไรเหรอคะ?
ขอบคุณ
เสียมารยาทอ่ะเสียมารยาท
พี่เลิฟสำหรับสามสิบหกบาทเก้าสิบเก้าสตางค์นะคะ
เสียมารยาท
แกว่าฉันเสียมารยาท แต่แกเรียกฉันแก่
ไม่รู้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 ไม่เหมือนกันซะหน่อย
เออตะกี้จะพูดอะไรนะลืม
อืม
<laughs> อ๋อคำถาม คำถาม
คำถาม
คำถามก็คือ ทั้งสองคน ปกติ ชอบกินอะไรทำไมถึงน่ารักขนาดนี้ครับ
อะ
ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าเคยชอบกินอะไร แต่ตอนนี้อยากมีคนกินด้วยแล้วค่ะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่
อย่าเพิ่งร้อง หิวนมหรืออะไรกลับบ้านไป ให้แม่ดูแลไป
แม่ให้หนูมาดูแลพี่แม่ให้หนูมาดูแลพี่แม่ให้หนูมาดูแลพี่พี่เจ็บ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 
เฮ้ย ขอเวลาจีบสาวบ้างตอนแกจีบสาวพี่ก็ปล่อยให้แกจีบให้เสร็จเลยก่อนที่แบบพี่จะขัดขวางอะ พี่ก็ให้แกจีบก่อน แล้วคือตอนที่พี่จีบทำไมแกไม่ให้พี่จีบให้
เจ็บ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 
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เสร็จ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอ
อุ้ยอย่าพูดเยอะเลยพี่เดี๋ยว เดี๋ยวเสียงก็หมดแล้วพี่เป็นเป็นโควิดอยู่นี่
แล้วขัดทำไมอะ เออ ขัดทำไม ขัดทำไม
หมัดใช่เหรอ
อ้าว หมั่นไส้เหรอ หมั่นเหมือนกันแหละ
ใช่
อย่า อย่าให้ อย่าให้ลงไลฟ์นะ
เออเอาดีเด้อที่ก็ว่าดีเออคิดว่ากลัวเหรอเออ
อย่าเข้ามาดิก็เข้ามาดิ ลงไลฟ์เมื่อไหร่นะเดี๋ยวไปถึงบ้านเลย บุกไปถึงบ้าน
โอ้ว่าแล้วก็มาดีระวังหลงป่านะคะ
ไปขโมยแมวอะ เอาดิ ให้ร้องไห้ตาม
เฮ้ยชั่วอะไร
โอ้ยมีแมวเหรอ
เฮ้ยจริงๆเอาไปก็ดีนะ
เดี๋ยวไปขโมย ปากกา
เฮ้ยอย่าเข้ามานะ หรือจะแจ้งตำรวจจับพี่
อดอดวาดรูปแน่
หรือจะแจ้งตำรวจจับพี่
The hack ไอ
เออ
ดี Harry
สัว นี่ตำรวจนะคะคุณทำอย่างนี้ต่อหน้าตำรวจกับนักสืบเยาวชนงั้นเหรอ
ใช่ แล้วจะทำไม
ชั่วร้าย
อา เออ เออ เมื่อกี้เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
แต่แต่คุณแต่คุณพยาบาลก็มีประโยชน์ต่อสังคมเหมือนกันนะ
คะ ใช่
ไม่ใช่พยาบาลพี่เยนี่มันขโมยชุดพยาบาลมาใส่เฉยๆพี่
คิดว่าเป็นตำรวจแล้วจะ
ชุดเขาเต็มกว่าพยาบาลทั่วไปอีกนะถ้าพี่เห็นเหรอ
เขาขโมยชุดชาวบ้านมาใส่พี่เขาเป็น mutant เขาลงมาจากโหลทดลองแบบโหลเป็นโหลอ่ะโหลเป็นโหล
โหล
อันนี้คือเล่ารอเลยเหรอพร้อมแล้วเหรออะไรเป็นพยาบาลรักษาใจ
มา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  มาถามคำถามเอาจริงแล้วกันตะกี้ตะกี้ก็ถามจริงนะเออเออใช่ลุลุยไม่ตอบเลยปกติชอบกินอะไรฮะ
อ่ะ พี่ไม้ก่อนก็ได้เมื่อกี้พี่ไม้เล่นมุกยังไม่ได้ตอบเหมือนกัน เอา
อ้าวอ้าวลืมเปิดไมค์เมื่อกี้ไปฟื้นน้ำมูก ไม่เล่นแล้วหมดหมดแล้วหมดหมดหมด
เอา
จะทำอะไรก็ทำทำเลย
ไม่ก็ จะกินก็ชอบกินอะไรอ่ะไม่
หมดแล้วหมดแล้ว
ก็กินไงก็ไม่ได้ชอบกินอะไรตอนเมื่อก่อนไม่รู้ว่าชอบกินอะไรตอนนี้ชอบกินกับคุณโฮคุค่ะจบ
ไม่ อ่า
อ่านี่ไงนี่ไงตอบแล้ว
จะเอาอะไรอีกเอาอะไรอีกคือตอนเล่นไม่ให้เล่นตอนนี้ไม่อยากเล่นแล้วตอนกำลังฟื้นน้ำมูกก็มาเรียกให้เล่น
โอเคขอโทษผิดไปแล้วอ๋ออ๋อขอโทษผิดไปแล้ว อ๋ออ๋อใจใจ
คือมันเป็นมันเป็นไทม์ไลน์ของแกแล้วคือพี่อุตส่าห์แบบว่าโอเคปิดไมค์ไปฟื้นน้ำมูกเพื่อแบบว่า
อ๋ออ๋อใจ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 
เข้าใจไหมเออดีเออเอา
จริงกินโฮคุเลยก็ได้นะไม่ต้องกินกับโฮคุหรอก
เออ
โอ๊ยได้เหรอคะลงไลน์ได้ไหมคะ
มัน cannibalism นะพี่น่ากลัวนะ
ได้เลยฮะ
มันจะมีเลือดและความรุนแรงในแท็กหรือเปล่า YouTube อาจจะไม่อ่อนโยนนะพี่
เป็นเด็กเด็กก็อย่างนี้แหละค่ะไม่เข้าใจเนาะไม่เป็นไรเราเราหนีกันไปอยู่สองคนไหมคะ
หยุด
<laughs> หนูจะบอกแม่ว่าพี่ทิ้งหนูไว้
ไม่
อ่าอ่ะแต่หนู
เดี๋ยวให้ iPad เครื่องหนึ่ง
ให้แผ่นเครื่องหนึ่งด้วยวิธีการเลี้ยงลูกแบบเจนซีสุดๆ
<laughs>
สุดยอดชอบเออขอบคุณพี่ทูน่าสำหรับสามสิบบาทนะคะเป็นไลฟ์จันหลอนที่โอคูพูดน้อยที่สุดแล้วมั้งขำอย่างเดียว
อ่ะแต่แต่หนูชอบ
ไม่เป็นไรโอคูสบายใจ ครับ
ชอบดื่มนมฮะ
รุนๆว่าไง อุ้ยจริงเหรอ นมรสอะไร bless you
ชอบ ชอบชอบนมชอบดื่มนมจืดครับนมทั่วไป
อ๋อ
หรือแบบเมนูที่แบบมีนมเป็นองค์ประกอบอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ได้
โฮคุมีความรู้สึกว่าจะต้องมีถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่ได้ปิดไมค์อยู่อ่ะจะต้องมีมุกอะไรตามมาแน่ๆแต่ว่าโฮคุไม่ไม่พูดดีกว่าว่ามุกอะไร
<laughs> รู้รู้ใจจังเลยนะคะ
<laughs> เร็วเร็วกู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 รู้สึกว่าตัวเล็กๆก็น่ารักดีแล้วดื่มนมก็เพื่อเสริมแคลเซียมเนาะ ใช่ไหม
ไม่อร่อยเฉยๆ
อืม
เออเข้าใจโฮคุก็ชอบดื่มนมเหมือนกันอืม
เออ ดื่มแค่ไหนก็สูงร้อยสี่สองค่ะ
<laughs> และจิตสองแล้วไปทำไมสักป้าไปเพ่
ไม่ก็แค่บอกว่าร้อยสี่สิบสองก็ตัวเล็กแบบว่าพกพาสะดวกไงไปไหนก็ได้
อ่า
อ่าต้องการที่จะคุยกับหมาตัวอื่นแบบว่าเห็นหมาตัวอื่นอยู่ข้างทางแล้วก็ส่งที่ส่งหนึ่งสี่สองไปคุยด้วยกันซิคุยกันรู้เรื่องนะน้องหมาตัวเล็กๆน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคุยกันอ่ะ
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยสงสัยหนูเด็กเกินกว่าจะฟังเสียงคนแก่เข้าใจ
เล็กๆเล็ก อันนี้หมายถึงคุณโฮคุด้วยเหรอ
อะไรอย่ามามั่วซั่ว พี่โฮคุเขาเป็นเด็กตลอดไปเขาไม่เหมือนพี่โตแล้วโตอีกโตอยู่ได้โตอยู่ได้โตจนยานแล้วเนี่ย
อย่างน้อยก็มีให้โตอะค่ะเหมือนกับบางคนที่ไม่มีให้โตอะค่ะ
ไม่มีแล้วมันทำไมไม่มีมันก็ไม่ได้หนักอะไร
ก็ไม่มีไงวายก็ไม่มีอ่ะก็คนมันมีกับคนที่ไม่มีมันก็ยืนกันคนละบรรทัดกันเนาะก็ขอโทษทีค่ะ
เราจะได้เล่าเรื่องผีกันสักทีไหมอ่ะ
ช่วยด้วย
จะได้เล่าเรื่องผีกันไหมอ่ะ
เออเราเราเลิกตีกันดีจับมือจับมือดีกันก่อนจับมือดีกันก่อน
โอเคโอเคได้เลยครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ได้ได้ครูครูครูมีความสุขสนุกสนานนะนานๆทีจะมีเอ่อจะเป็นไลฟ์ตัวเองที่ไม่ต้องที่ไม่ต้องพูดอะไรเท่าไหร่
<laughs>
อุ้ยยังไงทั้งสองคนก็เป็นคนสวยของครูเสมอนะฮะเออนี่นะ
อุ๊ย